<coughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผม Poomzeza นะ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Gangstar Vegas อีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็น part ที่เท่าไหร่แล้ววะ part 3นะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดู quest ใหม่ ไม่ใช่ กิจกรรมใหม่ละกัน อีเวนต์เอาง่ายๆอีเวนต์ เป๊บนี่ จะมีรางวัลฟรีก็คือดูโฆษณานะผมแล้วจะได้ตังค์เนาะ แล้วก็อีเวนต์ลุยเดี่ยวครับ เป็นการที่แบบว่าเราต้อง เป็นการส่งของนะฮะ ส่งของแล้วก็ เดี๋ยวผู้คนจะเห็นขีดตรงนี้ ถึง 40 ใช่ไหม อันนี้คือ ถ้าเล่นไปนานๆนะผมเล่นเยอะๆ ก็จะได้ของรางวัลเนาะ ด้านซ้ายก็จะเป็นเหมือนกันครับผม เล่นแบบว่าได้คะแนนดีก็ได้ไป เวลาเหลืออีก1วันแล้ว ผมก็เดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกัน ตอนนี้เราจะมา บุกทะลวงกัน <laughs> เดี๋ยวขออาวุธแป๊บนึง นี่คือกางเกงนะ พาทัวร์ก่อน พาทัวร์ชุดแต่ละอัน ก็ไม่ได้มีแค่ชุดนะครับ มันก็จะมีกล่องด้วย เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูเองแล้วกันเนอะเดี๋ยว เล่นกันเลยแล้วกัน ไป เรามาแล้ว เห็นกะลี ต้องทำยังไงกับมันครับ นะ ผมมีอาวุธใหม่ นี่ เฮ้ย ใช่หรือเปล่า อาวุธใหม่หรือเปล่านี่ ช่างแม่งอะปืน Star Wars เฮ้ย เดี๋ยวนี่ อุ้ยเกือบตำรวจ <laughs> ตำรวจ เฮ้ย เดี๋ยวนะ กูไปเตรียมมอเตอร์ไซค์ โอเค มอเตอร์ไซค์อยู่นี่ เตรียมแล้ว เดี๋ยวเฮ้ย กูทำอะไรมึง ยังไม่ได้ยิงมึงเลย ยังไม่ได้ยิงมึงเลย แค่จ่อปืนเฉยๆ มีปัญหานะเนี่ย อยากมีเรื่องนะนี่ วอนหาเรื่องให้คุณตำรวจ เอาเหรอ เอาเหรอ ผมนี่ เจ็ดชีวิต 9ชีวิตเลยล่ะ ล้านชีวิตด้วยเนี่ย มาสู้นี่ ฆ่าแม่งให้หมดเลย อะไรมึงทำไม เนี่ยมันต้องรู้จักความเป็นใหญ่เป็นสูงกันบ้างนะฮะ โอ้ นี่ 3ดาวเลยกู เดี๋ยวผมค่อยเก็บกล่องยาไว้ใช้แบบตอนทำ quest ยิงปืนแล้วกันเนาะอันนี้ยังไม่ใช้อ่ะ อันนี้หนีแป๊บ คอปเตอร์มาแล้ว นี่ รอให้กูมีบาซูก้ามันนี่ RPG ยิงแน่เลย กวาดลานกวาดถนนนะ อู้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  รอดแล้วเว้ยรอดดาวแล้ว รอดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> โอ้โหร้องอ้ากเลย โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวผม พาไปเที่ยวอีกสักครั้งแล้วกันเนาะเดี๋ยวพาเนียวจริงละ เฮ้ยเดี๋ยว เราเจอของเด็ดแล้วนี่คุณผู้ชมเห็นไหมครับมันจะมี เครื่องหมายคำถามตรงนั้น เราจะทำไงกับมันล่ะนี่ เฮ้ยมึงไป อันนี้อ้าวมึงยิงปืนไล่กูได้มึงมา จะยิงให้รถระเบิดเลย เป็นยังไงต้องมีเรื่องนะนี่ อ้าว ขึ้นมามึงขึ้นมามึงขึ้นมา เออน่าง่ายง่าย ง่าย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  สู้กูเหรอเอาเหรอ เนี่ยครับผมมันดีมากเลยมันเหมือนกับเป็นตัวรับประกันเนาะว่าเราจะได้ของเนาะ เป็นอะไรที่ Amazing อู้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 รถแรงรถแรง เขารถในลูกเขารถแรงเขารถหน่อยเอา รถแรงรถแรง ไม่แรงเท่าไหร่แต่ก็แรงในใจเธอไม่ใช่ อ้าวไปเฉยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบโดนตำรวจนี่แหละตำรวจของแท้เลยนี่ ยิงไข่แตก <laughs> ยิงไข่แตก โอ๊ย ตายเอาเหรอเอาเหรอ ใครเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ยทำอะไรเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยเอารถมารถมา โอ้คนนิสัยไม่ดีนะเขา นั่นรู้จักกันแบ่งปันกันบ้างเนี่ย สู้กูเหรอสู้กูเหรอ ยิงคิวทั้งเมืองเลยเนี่ยคิวทั้งเมืองเลยเนี่ย คือสู้เนี่ย มันไม่ได้นะมันต้องมีการแบ่งปันกันอุ้ย เฮ้ย เจอกันแล้วเจอกันแล้วไปเลยไปเลย เฮ้ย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  กูว่าแล้วเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย ขึ้นรถแม่ง หนีแป๊บ3 ดาวชิบหาย ได้ตังค์ เทนทะเดนเทนทะเดน เดี๋ยวนะไอคนปริศนานี่มันอยู่ไหนนี่ ชิบหายแล้วถ้ากูอยู่อย่างนี้นี่กูบนปืนแน่เลยนี่เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ อ๋อกูว่ามึงอยู่ไหนมึงอยู่นี่นี่ โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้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 มันเอาจริงมันเอาจริง ซ่อนแป๊บ <laughs> ไหนใครสู้กูไหนไหนไหน ปืนเหรอปืนเหรอเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ เฮียชิบหายแล้วไม่ยิงกูว่าโอ้ ไม่เป็นไรกูมีอุปกรณ์ซ่อมอยู่ ซ่อม เอ้ย sniper ครับเนี่ยของดี3 ดาวเลยอย่างนี้ โอ้โห เดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งสิ ให้กูได้ตั้งตัวก่อนกูลงก็ได้วะ ลงน้ำ ลงน้ำเลยนี่ นี่เราต้องแบบเวลาหนีเนี่ยเราต้อง ถอดอาวุธออกเนาะ จะได้ไวๆ พี่มาแล้วพี่หนีหนีเลยเรื่องหนีนี่บอกพี่เลยเนี่ย พี่นี่เซียนหนีมากเลยเฮ้ยยังไม่หมดเหรอ เฮ้ยมันเยอะจังวะ อันนี้ก็ยอมแล้วครับ เสียเลือดก็ยอม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าพึ่ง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  อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ให้กูได้ขึ้นฝั่งก่อนแป๊บนึง โอ๊ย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  ทำอะไรเนี่ย อย่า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 ยิงกูอย่ายิงกูอย่าบอกว่าอย่ายิงกูอย่ายิงกู จะเอากับกูเหรอเนี่ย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  เฮ้ยอะไรวะ อะไรมีแล้ว ทำไมเนี่ยตายก็ตายมาตายก็ตาย ก็บ้าแล้วหนีเลยเนี่ย โอ้โห รถอะไรวะน่ะ ขอรถหน่อยนะ เฮ้ยขึ้นสิ เออนั่นแหละ ไปถึงเลย มึงทำไมเนี่ย อย่างนี้อย่างนี้ ตำรวจ โอ้ น่าทำอย่างนี้เลย อุ้ยรถแรงรถแรงไม่เอานะเอารถใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ย ทักษะมือนี่แหมสุดยอด โอ้โห นี่แบบสองคนเลยเหรอ
Oi, oi, it's a very special day for your favorite dubstep DJ.
ปั้ง
You see, it's the 2-year anniversary since I came to this fantastic country from my native land of England.
รอยสักมัน ปั้งเลยนะ ตำรวจ
And it has not disappointed.
โอ้ไม่ธรรมดา ตั้งโอ้
So I say hooray to America, and
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
charming English accent. This song reminds me of an afternoon
หนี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 เดี๋ยวนะค้างแป๊บนึงค้างแป๊บนึง
back
ค้างไม่ได้แล้วมึงตามกูแล้วโอ้ยชิบหายทำไมรถมันแรงจังวะ หนีหนีอย่างไกล
Today is yesterday.
มึงไม่โอ้ สุดยอด เฮ้ยอ้าวเฮ้ย ชิบหาย รถติด อย่างนี้ต้องหนีแล้วหนีหนีหนีอย่างเดียวเลยอุ้ย เอากับกูเหรอ อุ้ย เฮ้ยมึงลงมาทำไม ไม่ พี่ไม่ตาย พี่ไม่ตายพี่ไม่ตายโอ้ย
I'm glad we could all go through that together again. And now that we're all together again, I've got something important to chat with you about.
ไปแล้วพี่ไม่ ตายพี่ยังไม่
The club is a dirty place.
ตาย
Sometimes after a night of dancing, I leave smelling of cigarettes and beer.
เฮ้ย บังอาจมากบังอาจ มาก
Sometimes I leave covered in the sweat of strangers. I need to wash up.
มันถึงชั่วโมงเนี่ย
I don't want the party to stop, you know?
ขี่นี้ ขี่ปืนแค่
Lucky for me, there's the Rub Dub Duck.
นี้สู้พี่ได้เนี่ย
The rubber ducky that's jacked up with speakers so I can wash myself and something while the room is wet.
จะสู้พี่เลยเนี่ย พี่เพื่อชีวิตบอกแล้ว เนี่ยไม่มีวันตายเนี่ยไม่มีวันตายพี่อยากสู้ผมเหรอ
You should go get one. And no, they didn't pay me money to say that. I just love it.
โอเค พี่มาแล้วพี่
Really?
มาแล้วเนี่ย
I do. I'm serious.
เลยไปเลยไปเลย
Anyway, this next track I've got for you is a
ไปโอ้
come to me by the chemists.
โอ้ คอปเตอร์เกลียดมึงสุดๆเลยเนี่ย ทางนี้ทางขวาเลย ที่กูจะเอา เฮ้ยทางนี้รอดรอดรอด รอดแน่นอนรอดแน่นอนเชื่อมือผมเนี่ยรอดแน่นอนเนี่ย น่าเป็นไง โอ้ น่าเป็นไงเป็นไงแหมบอกแล้ว5 ดาวเลยชนะผมไม่ได้หรอก อุ้ยเชี่ย โอ้ไม่มึงมาถึงจังหวะอะไรขนาดนี้ เนี่ยแล้วคุณตำรวจมาทำอะไรในนี้เนี่ยมาเก็บภาษีกันบ้างนะ เฮ้ยสตาร์ทไม่ติด มันหมดเปล่าวะ ไอ้ ไม่ใช่ค้างครับ อยู่ดีๆก็มันขอ อัพ อัพวิ่งดีกว่านะ อัพหัวใจ ใช้8ตอนนี้ผมมี5จำนวนกล่องยา AP ระยะเวลาวิ่ง 8 4นี่เอานี้เลย ไปเลย หลอดแล้วเนี่ย1ดาวเนี่ยมันง่ายมากเลยเนี่ยมัน โอ้ล้มผมไม่ได้หรอกครับ อย่างผมนี่ มาเป็น โหดมาหลายปีแล้วโอ้จับ จับนางจับ โอเคเราเจอ อุ้ย บี บี อัพบี บี เอาบี เอาบีเลยลูกเอา เดี๋ยวนะ มีความคิดเด็ดๆมีความคิดเด็ดๆ นี่ วันนี้เรา จะมา คนให้จากตอนนี้เหมือนจะอากาศหนาวนะมันไม่มีแดดเลยนี่เราจะทำให้คนติดไฟกันนะ เขาจะบอกว่ามันหนาวมากเลยนี่หนาวมากเลยนี่ร้อนแน่นอนเนี่ยอย่างนี้เนี่ย ร้อนมากเลยนะโอ้โห โอ้ ใช้มือกันไฟ อะไรจะโหดขนาดนั้น <laughs> เฮ้ยกูส่งเคาะเดี๋ยวกูเผาไฟ ร้อนใช่ไหมเนี่ย พี่รู้เลยไม่ต้องบอกพี่เลยโอ้ <laughs> เมื่อกี้มันชนให้ฟิวเลยโอ้ ยายาอุ้ย <laughs> แม่งวิ่งไฟลุกเลย กูจะไม่ตาย บอกแล้วว่ากู9ชีวิต หนีไปไหนเนี่ยหนีก็หนีไม่ทันเนี่ยไป respawn เป็น ABC ตัวใหม่ดีไหม ตายเนี่ยโอ้เอา <laughs> แม่งตายแล้วแม่งชนกำแพงล้มตายโอ้ อ้าวโอ้หนีกันชุลมุนเลย โอเคกูไม่ฆ่าพวกมึงก็ได้อ่อนแอกันมากเลยในคนในเมืองนี่ ต้องให้พี่นี่มาจัดระเบียบสังคมใหม่ ผิดและ ป้า กวาดลานกวาดถนน กระสุน แล้วก็ let's go กวาดลานกวาดถนนกวาดลานกวาดถนนโอ้ยกวาดไม่โดน หงุดหงิดฟุ้งซ่านสมองฟุ้งซ่านอีกแล้ว กวาดลานกวาดถนน โอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไร ไป นี่มัน เกินหลายปีมาก อ้าวกะหรี่บิน <laughs> อุ้ยเราเจอตำรวจวะหาเรื่องตำรวจหน่อยเว้ย ชนแม่ง จริงในเกมนี้ไม่ค่อยมีอะไรเด็ดหรอกครับมีแต่การคิวฆ่าอย่างเงี้ยแหละแล้วก็หาอาวุธที่สะใจสะใจฆ่า แต่ที่มันเด็ดคือไปเกมทดลองเล่นนะเหมือนกับกำลังเหมือนฝึกเล่น GTA อ่ะ อ๋อ โอ้ เหล็กแม่ง อุ้ย ทำไมเหล็กแข็งจังวะ ชน ดูได้ของไหม2 ดาวเลยอะไรอย่างนี้ ไม่มีของเหรอ โอ้กวาด <laughs> โอ้ยกระโดดไวมากเลยอ้าวเฮ้ยตำรวจฆ่าคนน่ะแล้วตำรวจฆ่าคนน่ะแล้วทำไมกูฆ่าคนกูผิดวะตำรวจฆ่าคนไม่ผิด ชนแน่ให้พี่ต้องฆ่าเนี่ย ฟ้าเจ็ดเป็นตำรวจฟ้าเจ็ดเป็นตำรวจมา เอาได้ของด้วยเอากลับย้อน ไปต่อไปต่อไปต่อ ชน ชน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 เอา ชนอะชนนี่บิน นอเป็นไงสเต็ปพี่สเต็ปพี่ ไม่ต้องบอกเลยเนี่ยพี่นี่ professional อู้ อย่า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 พึ่งอย่าพึ่งเอ้ยอย่าพึ่งคอปเตอร์มาหนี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  ขอเดิมพันกับคอปเตอร์แป๊บนึงได้ไหม ลงแม่งเลยมามึงมาเลยมา อยากเห็นจริงๆเลยเนี่ย ไหนวะ เอา ยังไม่มีกูก็หนีแล้วสิครับ เอ้ยหนี เอ้ยอย่าเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอะไรจะเปิดประตูพี่ไม่ให้เปิดเนี่ย เปิดแล้วเปิด จะคิวพี่ละครับ เบียมโอ้4 ดาวอะไรอย่างนี้อี4 ดาวอีกแล้วเหรอเพิ่งพ้นดาวมาหมาดๆเอง บินไปเลย นออุ้ย4 ดาวอ่ะพ้นละ พ้นยังวะยังไม่พ้นยังไม่พ้นหนีก่อนหนีก่อน อะไรวะอุ้ยแม่น้ำ ไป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  โอ้ พ้นสักที ชีวิตพี่ไม่ต้องมาเจอดาวอีกแล้วอู้ อิชะอ่ะ ติดเหรอ ติดปะวะอ่ะ อ้าว เอางี้เอางี้เดี๋ยวเรา ยิงแม่งยิงแม่ง เราจะเผามันให้มันไม่เหลือสิ้นซาก ยิงด้วยไอ้เหี้ยนี่นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมใครชอบใจก็อย่าลืมฝากซับด้วยนะ ฝากซับด้วย ฝากซับด้วยนะวะ